สนับสนุนแอดสุดหล่อได้ที่นี่นะครับ
ในทุกช่วงฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาว งานแฟชั่นโชว์ที่จัดขึ้นโดยบินจะนำเสนอเทรนด์แฟชั่นของปีถัดไป และยังเป็นรายการระดับต้นๆในวงการแฟชั่นและสังคมชั้นสูงของประเทศ ส่วนใหญ่ของคนที่เข้าร่วมงานแฟชั่นโชว์นี้เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงระดับโลกในแวดวงแฟชั่นและผู้ทรงอิทธิพลทั้งหลาย เหล่าคนดังต่างพยายามช่วงชิงความโดดเด่นบนพรมแดง ด้านนอกสถานที่จัดงาน คุณผู้หญิงกรุณาแสดงบัตรอนุญาตผ่านของคุณ 5 ชั่วโมงก่อนการแสดง สวัสดีค่ะ ฉันเป็นนางแบบของงานแสดงนี้ สื่อเฟินฉุน นี่เธอไม่ใช่ว่าเขาอนุญาตให้เข้างานได้ก่อนเริ่ม2 ชั่วโมงเหรอ แล้วจะเข้ามาตอนนี้ได้ยังไง บังเอิญจริงๆ ฉันก็เป็นพนักงานคนหนึ่งเดินไปเดินมาได้ตามสบาย สื่อไหวอี้ ไม่คิดว่าจะเจอเธอวันนี้ที่งานแฟชั่นโชว์ อุ๊ยตายละ แต่งตัวดูธรรมดาจังนะ เหมือนกำลังจะเข้าร่วมงานกีฬา ที่แท้ก็น้องสาวคนที่สองของฉันนี่เอง บังเอิญโชคดีได้แต่งงานกับคุณชายตระกูลหลินจนกลายเป็นคุณนายในบ้านเศรษฐี ฉันคิดว่าเธอทำตัวสมฐานะกว่านี้ซะอีก แต่งตัวเหมือนกับขอทาน ไม่มีแม้แต่บริการติดตามเวลาไปไหนมาไหน ดูท่าการเห่อของคนใหม่ของคุณชายหลินคงจะจากไปเร็ว เธอถึงหล่นจากตำแหน่งภายในเวลาไม่กี่วัน <laughs> พวกเธอก็มาช้าจัง คงแอบเดินปนเข้ามาพร้อมกับพนักงานละสิ ฉันเดาว่าเธอทั้งคู่คิดจะมาชมโชว์ฟรีที่นี่ใช่ไหมะ ฉันได้รับเชิญต่างหากล่ะ ถึงฉันจะเป็นนักลงทุนคู่แข่งของบิน แต่ประธานบริษัทบินจะมารับฉันเข้าไปในงานด้วยตัวเอง จริงเหรอ แต่ฉันไม่เชื่อนะ เธอเมาค้างอยู่หรือเปล่าอะ <laughs> ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับ รองประธานบริษัทบิน จูอาน <laughs> ไม่เจอกันนานเลยนะคะคุณจู <laughs> คุณหลิน ท่านประธานหลิน เป็นเกียรติอย่างสูงที่มาชมโชว์ของเราด้วยตัวเอง อ้าว หลินตู้ ทำไมเขามาที่นี่ได้ ฉันแต่งตัวแบบนี้เขาคงจำฉันไม่ได้หรอก ไม่เห็นฉัน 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 ไม่เห็น ที่รัก ฉันแค่สายตาสั้นเล็กน้อยเท่านั้น ไม่ได้ตาบอดนะ <laughs> ถ้าหลินตู้อยู่ที่นี่ ชื่อปรากฏฉัน สื่ออู่ซวงคงต้องถูกเปิดเผยแน่ ท่านนี้คือคุณนายหลินเหรอครับ แหม ทำไมคุณนายหลินถึงกลายเป็นพนักงานของเราด้วยได้ล่ะครับ ขอไปจริงๆนะครับ ทำไม มันไม่ยุติธรรม ทำไมสืออี้ได้ทุกอย่างโดยไม่ต้องพยายามอะไรเลย ขณะที่ฉันสือเฟเจียต้องทรยศทุกคน แต่ก็ยังตามหลังเธอ ห้องรับรองซูเปอร์ VIP สืออี้ ถ้าวันนี้ฉันไม่ได้มาเธอคงไม่บอกฉันเกี่ยวกับงานแฟชั่นโชว์เลยใช่ไหม ระหว่างเดินโชว์สื่อต่างๆต้องจดจำฉันได้แน่นอน และรายงานข่าวออกไป คุณจะไม่รับรู้เลยเหรอคะ ทำก่อนแล้วค่อยบอกทีหลัง เธอกำลังเล่นเกมนี้กับฉันใช่ไหม มีคนต้องการทำร้ายจุนเซียน ดังนั้นฉันต้องแฝงตัวเข้ามาเพื่อช่วยเขา และยังได้ใช้อิทธิพลของบริษัทบินเพื่อเปิดทางให้กับสตูดิโอของฉันด้วย แล้วทำไมเธอถึงไม่บอกความจริงกับฉันก่อนล่ะ เสื้อผ้าที่เธอสวมใส่ในงานโชว์เนื้อหนังมากถึงขนาดไม่กล้าบอกฉันเลยเหรอ <laughs> มีหน้าละผู้ชายคนนี้ถึงเอาชนะการแข่งขันดุเดือดของตระกูลหลินได้ ก็เพราะเขาอ่านความคิดคนเก่งนี้เอง